ไก่ไก่ไก่ มีทั้งไก่มีทั้งกุ้งมีทั้งปลานะครับ สรุปแล้วออกน้ำเต้าเลเยอะมากเลยแบบโคตรเยอะอะเยอะโคตรอะเจ๊มานั่งกินอะไรตรงนี้เนี่ย เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปเดินที่เนี่ยครับสตรีทฟู้ดปราณบุรีครับ ฝนตกหนักเลยกำลังจะไปปราณบุรี เดี๋ยวเราไปเที่ยวปราณบุรีกันครับ ทั้งลมทั้งฝน มาครบ ปากน้ำปาน เดี๋ยวพาขี่ดูหาดไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยโอ้ย โอ้ยขี่มาจากชุมพร ฝนลง จามเลย โอ้ยโรงแรมนี้สวยจังเลย โอ้ มีสระน้ำด้วย ข้างหน้ามันคือต้นตาล3ต้นใช่ไหมเนี่ย เป็นต้นตาลที่เราอยากได้ ลองจากโกโกวา <laughs> เนี่ยเห็นใครไปใครมาเขาก็จะมาถ่ายรูปไอ้ต้นตาลต้นนี้นะ แล้วก็ดูดิ คนอย่างเยอะ เนี่ยต้นตาลน่ะ นี่มันเป็นทะเลยาวเลยนะเนี่ย นี่เรายังวนหาที่พักกันอยู่เลยครับ คือหาดมันยาวมากเลยอะ โอ้โห ยาวจริงๆ อันนี้เป็นพูลวิลล่านะครับ พูลวิลล่ากันเลย เยอะเลย อันนี้เต็ม นี่อ๋องก็อิ่ม ไม่รู้จะเต็มเปล่าฮะ เริ่มต้นที่550 บาท เดี๋ยวลองไปดู หาที่พัก <laughs> อ๋อ มีที่พัก
ห้องเต็มแล้ว
อ๋อ ห้องเต็มแล้ว ให้แบบ500กว่าบาทนี่เต็มหมดเลยนะ เนื้ออันนี้เหรอ อันนี้เต็มไหม เออ นี่600กว่าบาท โอ้โห เต็มทุกอันเลยว่ะ นี่หาที่พักครับ มันต้องมีที่จอดรถไง นี่ไงที่นี่ป่ะ เต็มไหมครับ ครับ ไม่ได้จอง เป็นเตียงคู่เหรอครับ นอนนี่ไหม500ครับได้ครับ ได้ คุณไปดูงานได้ที่นี่นะ ดูดีด้วย ครับ อ๋อ อยู่นี่เหรอจอดรถนี่ได้599ก็โอเคนะ599 บาทนี่ครับ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับ นี่สุดท้ายเรามาได้ที่พักที่นี่ครับ599 บาท ก็ออกจากตัวหาดมาหน่อยหนึ่ง ก็ใช้ได้นะ
ได้
<laughs> นึกว่าจะไม่มีที่นอนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปเที่ยวกัน เฮ้ย มีกาแฟด้วย มีน้ำ2 ขวด ทองสุขวิลล่ารีสอร์ท นี่ครับใช้ได้นะ2 เตียง มีทีวีจอน้อย เฮ้ย มีที่นอนแล้ววันนี้ มาแบบคนเยอะมากครับ แถวริมหาดมันก็ประมาณนั้นแหละครับ1,000 กว่า หลังจากที่เราได้ที่พักกันแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมตัวไปเที่ยวตอนเย็นนะครับ เที่ยวกันที่ถนนเลียบทะเลของปราณบุรีนะครับ ก็จะมีสตรีทฟู้ด เป็นสตรีทฟู้ดยาวๆนะครับ มีของขายเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ
นี้เราจะพามา
เดินอะไร
เดิน สตรีทฟู้ด
นี่
กันนะคะ
สตรีทฟู้ดก็คือ ร้านอาหารข้างถนนนะครับ แต่ว่าคราวนี้บรรยากาศมันไม่เหมือนแต่ที่อื่น เพราะว่าตรงนี้มันเป็นริมทะเลนะครับ
สวนสาธารณะ
ใช่ครับ ก็คือเป็นหาดยาวเลยนะครับ ยาวเป็นกิโล 2 กิโล 3 กิโล 10 กิโล
ยาวมาก
<laughs> ยาวมากเพราะเราไปสำรวจกันมาแล้วนะครับว่ามันยาวมากจริงๆนะ
ยาวมาก เดี๋ยวเรา ไปหาอะไรมานั่งกิน ริมทะเลกันดีกว่า
ครับ ป่ะ นี่ครับ เป็นสตรีทฟู้ดที่แบบว่า ยาวถือว่ายาวนะ หลายกิโลเลยแหละ นี่โคคุ้น พาเพื่อนๆเดินไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวนาน <laughs>
ระวัง
โอ้โห นี่ปูมา นี่ต้องกินปูนะ ปูเนี่ย ปูนิ่มสดๆเลย นี่ดองซีอิ๊ว ครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ แล้วก็แบบว่า มีของกินแบบทุกอย่างเลยนะครับ เฮ้ย เนี่ย ปูจ๋าป่ะ เขาเรียกปูอะไรครับ ปูกระตอย
ตอย
ปูกระตอยเว้ย เฮ้ย อันนี้ห่อนึ่งป่ะ อ๋อ นี่ห่อหมกทะเล มีไข่ด้วย ไข่ห่อเท่าไหร่ครับพี่ หมึกไข่ หมึกตัวใหญ่ๆ ไอ้พวกดองๆเยอะนะ พวกปูดอง อะไรนะ แซลมอนดอง เยอะเลยนะครับ หมึกช็อต นี่ อันนี้ไข่นั่นน่ะนะ ใช่ไหม แต่เขาโรยหน้าด้วยอะไรวะเนี่ย ไข่อะไรพี่โรย ไอเนี่ย ขอโรยไข่กุ้ง เป็นไข่นกกระทาโรยไข่กุ้งนะครับ เนี่ยอันนี้ไม่โรย ไดฟูกุ โอ้ ซูชิ ซูชิ ไข่สายซูชิก็มีนะครับ อันนี้คืออะไรอะ แหนมเหรอ
ปลาจับไม้
ปลาจับไม้ มันเหมือนทอดมันไหมพี่ ก็ทอดมันใช่ป่ะ อ๋อ มันเป็นทอดมันนะครับ ที่แบบเอามาปิ้งอ่ะ นี่หอยนางรม โอ้โห ปลาหมึกตัวใหญ่มากเลย
ย่างก็น่าอร่อย
นี่กลิ่นปลาหมึกอบอวนไปหมดเลยนะเดินเดินอยู่แถวเนี้ยเฮ้ยกุ้งเต้นนี่ชื่อร้านเลย สดๆเลยนะครับกุ้งเต้นร้านนี้ ไก่ไก่ไก่ มีทั้งไก่มีทั้งกุ้งมีทั้งปลานะครับ สรุปแล้วออกน้ำเต้า โหร้านนี้เยอะมากเลยคุณ ของทะเลเยอะมากเลยแบบโคตรเยอะ เยอะโคตรอะ ฝั่งทะเลก็จะมืดแล้วนะเนี่ยก็จะมีแสงไฟสีเขียวๆ ที่เขาออกเรือไปจับหมึกจับปลานะครับ คุณไอติมเขามีเยลลี่ด้วยอ่ะ เขาใส่เยลลี่ด้วยอ่ะ หมูสะเต๊ะ
อันนั้นอะไร
อันนี้ลิ้นป่ะเอ้ยเหรอวะ ปากเป็ดเออปากเป็ด ปากเป็ดทอด อันนี้หมูทอดเหรอครับ
หนังไก่ทอด
อ๋อหนังไก่ทอด โอ้ยไก่ตัวใหญ่จัง
ลอง
ของกินเยอะมากนะครับที่นี่นะครับ
ได้นะคะ
นี่หอยนางรม อันนี้แมงดา นี่ไข่ หมึกสดหมึกสดหมึกสด
มันเยอะมากเลยอะ
ใช่มันเยอะจนแบบ ไอติมก็น่ากิน ไอติมมะพร้าว เครื่องเพียบเลย ไม่แพงด้วยนะ25 บาทถ้าเป็นกะลามะพร้าวก็45 บาท โอ้ยตาลายหมดเลยนี่ปลา หวานแดดเดียว
ใช่ค่ะเป็นปลาหวานแดดเดียวพี่ชิมได้เลยนะในจานชิมได้เลย
ครับ
ทอดแล้วของ50 บาทค่ะ
เป็นปลาทะเลใช่ปะ
ใช่ค่ะปลาทะเลปลาซีฟู้ดค่ะ
ครับปลาสีกุล
กินได้ปะคุณอะ แล้ว เอาปะ
หอยแครงเหรอ
กินอะอืม
กล่องละ 100ค่ะเลือกความสุขได้นะคะ
ครับลลิตาอยากกิน
อยากกินหอยแครง
หอยแครง
โอนได้ไหมคะได้ค่ะสแกนด้านหน้าเลยนะคะ
100ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรครับขอหอยผัด
ไข่ปลาหมึกค่ะ
ไข่ปลาหมึก ข้าวปลาแกะ เขาแกะปลาให้เลยอ่ะ
อ๋อข้าวปลาแกะ
เออคุณชอบไหม
ไม่ชอบ
แบบว่า คือไม่มีก้างเลยอ่ะเนี่ย เขาแกะให้เสร็จเลย
รับอะไรดีคะ
กุ้งอ่ะ
อันนี้กุ้ง
อันนี้แช่น้ำปลา
แต่ว่าแดดตั้งแต่เดินมาเนี่ยอาหารถูกนะ ใช่ไหม
อืมอาหารไม่แพง ไอ้นี่ไก่แบบซอสเกาหลีอ่ะ นะ ราดซอสอ่ะ
ชุดละ379 ค่ะ
อุ้ยน่ากินอ่ะ ไอ้นู่นอะไรครับเห็ดเหรอ
เห็ดเข็มทองครับเขย่าครับ
เห็ดเข็มทอง เขย่า
มีผงชีสกับปาปริก้า
เห็ดเข็มทองทอด
แล้วไก่ให้ผมกล่องหนึ่ง
เอาไก่
ราดน้ำอะไรเนี่ย
ไก่ซอสเกาหลีเนี่ยเหรอหรือว่าไง
อืม
เกาหลีกระเทียมเทริยากิครับ
กระเทียมโทริยากิอ่ะ
เอากระเทียมไหม
เออ
เนาะ
กระเทียมโทริยากิ นี่ครับทอดร้อนๆเลย แต่จริงมีหลายร้านมากนะครับเราก็
เยอะมาก
ชอบอะไรก็กินอันนั้น
อันนี้ใส่ผงอะไรครับชีสกับปาปริก้าครับ
เดี๋ยวบอกนะ20 บาทนะ
เอา
20 บาทเอง
เยอะจังเลย
<laughs> เอาชีสค่ะ
ผมเนี่ย20 บาทอ่ะเพียบเลย
อืม
น้ำมันก็แพงด้วยนะคะพี่น้ำมันทอด
อันนี้ใช้ไง
ตอนนี้เนาะ
แต่แตะ70แล้วค่ะ
น้ำมันรถก็แพงน้ำมันพืชก็แพง
อันนี้ใช้ไงคะ
บางร้านก็72ไปแล้วค่ะ
อันนี้เอา
เอากระเทียมเลยนะ
กระเทียมค่ะซอสกระเทียม
รวมกันได้สองอย่างก็ได้นะรวมกันไหม
อ๋อ รวมไหมอ่ะหรือ
ได้ครับ
อย่างละครึ่ง
ว่าแยก
ซอสเกาหลีด้วยก็ได้ครับ
อืม ตลาดนี้มีทุกวันหรือเปล่าคะถึงว่า
ทุกวันครับ
อ๋อ
เบียร์ เบียร์เย็นนะ
ข้าวไข่เจียวไปแล้วไง
เฮ้ย มาขนมครกเหรอ
ค่ะ
ครกปลาหมึก อืม นี่ครับของแท้ ครับ นี่ทอดมันแต่เอามาปิ้ง มีที่นี่เขาเรียกปลาเผาอะ ปลาจับไม้ ก็ภาคกลางก็จะเป็น ทอดมันแหละแต่ว่าเขาปิ้ง
มี
อืม คอหมูย่าง ทอดมันกุ้งโดนัท
ข้าวมันกุ้งข้าวกะเพรา
อ๋อนี่เป็นกับข้าวราดข้าว มีทุกอย่างจริงนะที่เนี่ย มีครบ มีไก่ย่าง ไก่ย่าง อันนี้อะไรอ่ะเฟรนช์ เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายปลาระเบิด เหรอ แล้วนั่งกินไหนอ่ะถ้าเราสั่งอ่ะ สั่งแล้วก็ไปนั่งกินตรงหาดอ่ะตรง โหนี่เป็นชุดเลยนี่ชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
มีชุด200กับ300
200กับ300มีกุ้งด้วย นี่ยำแหนม นี่มาถึงร้านสุดท้ายคอหมูย่างเฮ้ยมีไส้ด้วยคุณ อันนี้เด็ดว่ะ ปิดร้านด้วยน้ำกัญชาใช่ไหม เนี่ยครับสตรีทฟู้ดวันนี้นะครับยาวๆเลยนะครับ นู่นร้านแรกจนถึงร้านสุดท้ายนะครับที่นี่ปราณบุรีนะครับ ประจวบคีรีขันธ์นะครับ นี่ครับเดี๋ยวมากินริมทะเลครับ สนใจมาที่นี่ได้นะครับปราณบุรีนะครับ อร่อยอร่อยแน่นอนถูกๆนะครับเดี๋ยวขอพวกเราขอตัวกินก่อนนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ